สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
Let's get the hell out of here.
ผมก็มี glitch ทะลุฉากนะครับ ตรงโบสถ์นะ ครับ
Get the ladder.
เป็นจุดที่เราเจอแอชลีย์มาฝากนะครับ
Okay.
ปกติแล้วตรงเนี้ย หลังจากตรงนี้ไปเราจะต้องพาแอชลีย์ไปด้วยนะครับ จนกว่าจะไปถึงจุดนัดพบ ซึ่งก็คือบ้านลูอิสครับ โดยระหว่างทางเราจะต้องฝ่าฝูงชาวบ้าน แล้วก็ต้องเจอไอหัววัวด้วยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายโดยเฉพาะในโหมดโปรนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใส่เกราะ ผมว่าต้องมีแฟลชเตรียมไว้3ลูกอะครับ ถ้าใครวิ่งไม่เก่งก็ต้องมีแฟลชแหละครับ แต่ถ้าใครใส่เกราะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ glitch นี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนเล่นเพียวๆไม่ใส่เกราะนะครับ มาลองดูวิธีทำ glitch อันนี้กันดีกว่านะครับ อย่างแรกที่เราต้องใช้ก็คือไรเฟิลนะครับ <coughs> ให้หยิบไรเฟิลขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรายืนชิดตรงนี้ไว้นะครับ จากนั้นกด ถอยหลังนะครับ ให้ชิดกำแพงไว้ครับ แล้วเล็งไปที่กำแพงผนังนี่นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มคำสั่ง F ครับ ถ้าเป็น PC เป็น F แต่ถ้าเป็นคอนโซลผมไม่รู้นะ จากนั้นให้กดปุ่มคำสั่งแล้วก็ปล่อยเมาส์ครับปล่อยปุ่มเล็งครับ เนี่ยครับ มันก็จะทะลุฉากมาละ แล้วเราก็วิ่งไปได้เลยครับ เห็นไหมชาวบ้านมันจะยังติดบั๊กเอออยู่เนี่ย เหมือนมองไม่เห็นเราอะ นี่ครับ เราก็วิ่งไปได้ยาวๆเลย วิ่งไปเรื่อยๆครับ วิ่งไปได้ยาวๆเลยครับ เราสามารถวิ่งไปได้จนถึงบ้านลูอิสเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังแล้วนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับคือประโยชน์ของ glitch ทะลุฉากนะครับ ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ
All right. Let's get the hell out of here. Get the ladder.
อย่างแรกเลยส่งแอดลี่ขึ้นไปก่อนเลย
Okay.
ปุ่ม F สำหรับ PC มันก็คือปุ่มคำสั่งสำหรับกดเปิดประตู กดตกลงอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเป็นคอนโซลผมไม่แน่ใจนะ
What do we do?
โอเคครับ หยิบไรเฟิลขึ้นมาครับ ถอยหลังมาให้ชิด จากนั้นกดเล็งไปที่ผนังครับ พอได้แล้วกด F พร้อมกับกด F แล้วปล่อยปุ่มเล็งครับ เนี่ยครับ แค่นี้แหละครับ เราก็วิ่งได้ชิวๆแล้วครับ ประหยัดเวลาได้เยอะเพราะเราไม่ต้องพะวงกับแอชลีย์ไงครับ ตรงนี้เราวิ่งคนเดียวเลยโล่งๆครับ สบายสบายไปจนถึงบ้านลูอิสเลยครับ ตรงนี้ผมก็แนะนำให้วิ่งอ้อมๆหน่อยครับ เดี๋ยววิ่งข้างหน้านะ เดี๋ยวโดน โอเคครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ